กิจกรรมพิเศษจากเพจ Overzone Shop เนี่ยเพียงทำตามกติกาแล้วก็เป็นผู้โชคดีเนี่ยก็ขายไปเลยนะครับ ID ราคา 9 บาทเท่านั้นนะครับครบ 10,000 ติดตามเมื่อไหร่เจอกันเลยนะครับ ID ตัวนี้คุ้มจัดๆเลยนะครับกรามทองโหปืน74กระบอกคุ้มๆไปเลยมูลค่ากว่า 5,000 บาทเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Overzone กันอีกแล้วนะครับและในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามบทคลิปเลย ก็คือผมจะพาไปดูเป็นเซตสุดน่ารักนะครับก็คือจะเป็นเซตเกี่ยวกับกระต่ายนั่นเองนะก็คือมันเป็นกระต่ายบันนี่นั่นเองโอ้โหโคตรน่ารักเลยก็คือจะมีตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีมากกว่านี้นะไอเทมเนี่ยมันจะมีเยอะกว่านี้ แล้วก็รู้สึกว่าเขาได้นำออกไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรทำไมถึงนำออกไปแล้วบางชิ้นนะครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้เหลือแค่ 3 ชิ้นที่สามารถเอามาให้ดูได้นะครับซึ่งไม่รู้ว่า 3 ชิ้นนี้เนี่ยไม่รู้จะเอาออกอีกหรือเปล่านะครับหรือว่ามีเพิ่มมาอันไหนก็ต้องขอไปด้วยถ้าแบบไม่ได้หยิบออกมานะครับแต่ผมคิดว่าก็เอาออกไปประมาณกระเป๋านี่แหละกระเป๋าที่โดนเอาออกไปแล้วก็อาจจะมีอะไรอีกครับพวกกระเป๋ามีอะไรอ่ะ จริงๆมันน่าจะมีเป็นครบเซตนะพวกกระเป๋าพวกเนี่ยร่มชูชีพเนี่ยผมว่าน่าจะมีนะของพวกนี้หรือว่า airboard เนี่ยน่าจะมีเป็นเซตของมันนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีแค่ 3 ชิ้นนะครับซึ่งสวยมากๆนะสำหรับตัวปืนนะซึ่งมันคือปืนอะไร เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับก่อนอื่นเลยที่จะไปรับชมก็คนละ1ไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการลงคลิปนะครับก็สำหรับคนที่เม้นแรกคลิปนี้ละกันนะเห็นหลายๆคนแบบตั้งใจมาเม้นแรกมากก็น่ารักมากๆนะผมก็ขอแจกไปเลยละกันนะครับสักกี่เพชรเดียว172เพชรละกันนะ50 บาทนะครับก็คือใครที่มาเม้นแรกเนี่ยก็ได้ดูมาถึงตอนนี้นะให้เม้น UID ไว้เลยนะไปแก้ไขข้อความไปเป็นUID ในเกมไว้เลยนะครับก็สำหรับเม้นแรกเท่านั้นนะครับครับคลิปนี้นะครับก็ผมจะแจกไปเลย172เพชรนะเติมเข้า UID ให้ทันทีเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคครับก็ตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมสายฟรีอะไรกันก่อนบ้างนะครับก่อนที่จะไปรับชมเพราะว่าผมไม่ได้อัปเดตข่าวสารเลยเพราะว่าผมรีวิวในคลิปที่แล้วก็คือจะเป็นทางด้านของเซตตรุษจีนใช่ไหมแต่ว่าก็ผมก็ยังไม่มั่นใจว่ามันเป็นของฟรีนะนี่ไงคุณผู้ชมครับผมคิดแล้วว่าผมว่ามันแจกฟรีที่ไหนได้ก็แจกฟรีจริงๆนะสำหรับรถตัวที่เพิ่งมาเห็นว่าน้องๆเขาคอมเมนต์ให้นะบอกว่ามันเทศกาลตรุษจีนเนี่ยเขามีแจกไอเทมกันด้วยนะเป็นเทศกาลบูชาเทพนะ เทศกาลบูชาเทพนี่แหละคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นเซต OVP ใหม่เนี่ยที่ผมรีวิวไปเมื่อวานนะครับก็คือจะเป็นเซต ตัวนี้แหละก็คือเป็นเสื้อ OVP แบบที่2นะมีการย้อมแบบใหม่แล้วก็จะมาทางด้านของ ปลาคราฟด้วยนะครับสีทองโคตรเท่นะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นท่าเปิดตัวที่สวยมากๆเลยนะครับที่กำลังจะเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีอะไรอีกบ้างอ่ะโอ้นี่เป็นตัวนี้เป็นกระเป๋างูที่เอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างดีเลยที่ก็แจกฟรีแล้วก็มีอั่งเปาใช่ไหมฟ้าประทานนะโอเคนี่ก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันด้วยนะซึ่งก็กิจกรรมตั้งแต่วันที่แหละ18 มกราคมก็พรุ่งนี้เนี่ยเพิ่งเริ่มนะผมคิดว่ามันเริ่มหลายวันแล้วก็ไม่นะครับก็มีรูปปฏิทินมาให้อ่านกันแล้วนะอย่าลืมมาเข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับโอเคครับก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยดีกว่านะสำหรับของใหม่ๆมีกี่ชิ้นมีอะไรกันบ้างสวยขนาดไหนน่ารักจริงๆหรือเปล่าเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับไปกันเลย นี่เลยนะครับเรามาดูของน่ารักน่ารักกันดีกว่านะครับก็คือนี่เลยก็คือจะเป็นปืนกระต่ายน้อยสุดน่ารักนะครับหรือว่า bunny แครอทหรือเปล่าอ๋อมันชื่อว่า Candy Bunny นั่นเองนะครับ เห็นแวบแรกเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องอ่านชื่อเนี่ยคุณผู้ชมเดาออกหรือเปล่าว่ามันคือปืนอะไรนะผมเนี่ยตอนแรกผมตกใจมากเฮ้ยมันคือปืนอะไรทำไมน่ารักขนาดนี้นะโอ้โหโคตรสวยเลยนะมันคือ MP5 นั่นเองนะซึ่งตัวนี้เนี่ยค่า status เนี่ยโคตรน่าสนใจเลยนะเพราะว่ามันเป็นการบวกอัตราในการยิง2หน่วยแล้วก็ความเร็ว reload เนี่ยไป1หน่วยความแม่นยำลดไป1นะครับซึ่งอัตราการยิงเนี่ยบวก2เนี่ยถือว่าโคตรดีนะแบบน่าเล่นมากเพราะว่าเน้นรูดอยู่แล้วนะสำหรับปืนนี้นะครับซึ่งน่ารักมากดูดิ เป็นน้องแบบเรียกอะไรครับ <laughs> แบบใช้แรงงานน้องไปมากปะเนี่ยดูดิ ให้น้องแบกกระสุนแนวแล้วก็อยู่บนแครอทนะครับโอ้โหสวยมากอยู่ครับดูดิ มันน่ารักมากคุณผู้ชมครับซึ่งนี่แหละมีเอฟเฟกต์แบบ เขาเรียกอะไรนะครับก็คือมีแบบแครอทพุ่งออกมาด้วยนะเอฟเฟกต์เล็กๆน้อยๆแต่ผมคิดว่า patch นี้เนี่ยเขาออกแบบมาได้สวยหลายๆชิ้นเลยนะซึ่งผมทยอยรีวิวไปหลายชิ้นแล้วนะไปดูได้นะหลายคลิปแล้วแหละผมก็รีวิวแบบโอ้โหทั้งปลาคาร์ฟทั้งตัวนี้น่ารักมากคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองถือดูดิโห คือสวยมากนะคุณผู้ชมครับดูดิ <laughs> มันดูแบบน่ารักแบ๊วๆไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้ไม่ทราบว่าจะเข้ามาในอีเวนต์อะไรนะต้องรอติดตามนะครับพี่ครับซึ่งผมต้องจัดแน่นอนเลยนะเข้ามาวันไหนเนี่ย บอกผมด้วยนะว่าผมไม่ค่อยเข้าเกมนะ <laughs> คอมเมนต์กันด้วยกันนะว่ามันมาแล้วพี่ คอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมานะไอเทมที่2นะก็คือจะเป็นนี่ Candy Bunny นะก็คล้ายๆแบบ โดเรมอนนะครับโดเรมอนแบบใช้ของวิเศษตะลุยเขาเรียกอะไรนะครับ โลกมิตินะครับ <laughs> ใช่ไหม ย้ายเซิร์ฟอะไรประมาณนี้นะ <laughs> แต่ดูเหมือนแบบน้องนั่งแพแล้วก็เป็นเรือนะเป็นเรือแพนะดึงน่ากินจังเลยนะครับนี่ก็คือเหมือนแบบนั่งบนแพไม้นะแล้วก็ <laughs> เฮ้ยน่ารักมากนะแต่เอฟเฟกต์ดูดิเอฟเฟกต์นี่แบบพลาดไปนิดหน่อยแต่ว่าก็คือว่ายังให้อภัยได้เพราะน้องน่ารักจริงๆเนี่ยดูดิ ก็คือจะเป็นเหมือนเอฟเฟกต์แสงสีทองเนี่ยออกมานะแล้วก็โหเป็นน้องแบบนั่งดูแบบดูเป็นร่มแล้วก็เป็นแครอทปลอมนะ <laughs> เป็นรูปแครอทนะแล้วก็มีเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆนะนี่น่ารักมากเป็นกล่องศพนะที่แบบเฮ้ยน่ารักจริงๆนะผมว่าสวยจริงว่าสวยนะเดี๋ยวนี้เขาก็แบบออกแบบได้สวยขึ้นนะผมว่าเฮ้ยเขาความคิดดีขึ้นนะครับ <laughs> ต่อมานะก็คือจะเป็นทางด้านของ iWall Candy Bunny นะครับซึ่งตัวนี้ก็อาจจะแจกฟรีนะเพราะว่าเป็น iWall แบบธรรมดาไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเอ๊ะ อ๋อคือจะเป็นเซตตรุษจีนนั่นเองนะครับเซตพวกนี้เนี่ยมาในกิจกรรมตรุษจีนแน่นอนนะเพราะว่ามีแบบสิงโตเชิดด้วยนะครับแล้วก็คนเชิดไม่เป็นใครที่ไหนนะก็คือจะเป็นน้องบันนี่ตัวนี้นั่นเองนะพร้อมกับเจ้าแครอทสุดน่ารักนะครับก็คือคลิปที่แล้วนะผมรีวิวเป็นตรุษจีนไปแล้วแต่อันนี้เนี่ยจะเป็นควันหลงตรุษจีนนะผมก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นกิจกรรมของอะไรก็มาเห็นแบบเพิ่งมาสังเกตนะว่ามันเป็นสิงโตเชิดนะครับ ก็น่าจะเป็นกิจกรรมตรุษจีนแน่นอนนะครับซึ่งก็คงไม่นานแล้วป่ะเพราะว่ากิจกรรมตรุษจีนเพิ่งเริ่มนะครับเมื่อกี้เมื่อวานใช่ไหมเอ้ยพรุ่งนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยในปฏิทินเนี่ยที่ผมให้ดูเมื่อกี้สดร้อนๆเลยก็คือจะเริ่มพรุ่งนี้ซึ่งผมคิดว่าเขาคงทยอยเข้าเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมตรุษจีนนั่นเองนะแต่ไม่แน่ก็ผู้ชมครับก็อาจจะเอ้ยหรือว่ามันมาในตู้Lucky Royale นะครับผู้ชมครับเดี๋ยวขอดูหน่อยละกันนะตู้ Lucky Royale เป็นทางด้านของ Weapon Royale เนี่ยมันหมดวันที่เท่าไหร่เอ่ย27 วันเหรอมันไม่น่าใช่หรือว่าจะเป็นตู้แยกหรือว่ามาในกิจกรรมอะไรอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างนะสำหรับไอเทมใหม่ๆเนี่ย3ชิ้นเนี่ยซึ่งจริงมันเยอะกว่านั้นแหละก็คือจะเป็นกิจกรรมอีเวนต์ตรุษจีนนั่นเองนะซึ่งนี่เลยก็คือจะเป็นกิจกรรมนี้ นี่จะเป็นกิจกรรมฟรีต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะครับก็อันนี้คือจะเป็นคร่าวๆใช่ไหมแต่อาจจะแบบมีเพิ่มมาเรื่อยๆก็คือจะเป็นไอเทมต่างๆที่ผมได้รีวิวในคลิปที่แล้วก็คือจะเป็นภาพบนตัวปลาคาร์ฟบ้างไม่จะเป็นตัวบันนี่เมื่อกี้ที่แบบสวยมากๆนะน่ารักมากๆนะครับโอเคครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็อย่าลืมนะครับเม้นแรกนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ UID ไว้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวจะเติมให้ทันทีเลย172เพชรนะครับขอบคุณมากนะครับที่หลายๆคนยังไม่ลืมกันว่าผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะหลายๆคนแบบโอ้โหแบบอาจจะลืมไปแล้วว่าแบบคลิปไม่ค่อยแจ้งเตือนนะก็ไม่ค่อยขึ้นหน้าฟีดใช่ไหมก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไว้กันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้บ๊ายบายแล้วนะครับบ๊ายบายจ้า